สบายดีเจอกับซองนนท์ใจได้ วันนี้เราสิมาเลาะแคมหาดทะเล ด้วยเงิน500บาท ว่าสิได้หยังแหน่ไป เฮาก็ฮอดจุดของเฮาแล้วเนาะด้วยเงิน500ว่าสิได้อันใดแด่ แม่สิกินน้ำมะพร้าว
เออ
อ้าว
เท่าใด หนึ่ง เท่าใด50
50บาทเท่ากับ 25,000 กีบ
ลองชิม ลองชิมมั้ง
ครับ
ชิมมึง
แซ่บ เนาะ มะพร้าวสด แม่นเหรอมะพร้าวสด เหลือ450
โล mango sticky rice
ข้าวเหนียวมะม่วง
ละชิมนะ อันนี้บ่มีมะม่วงละ50
ใช่ครับ อันนี้ข้าวเหนียวมูนอย่างเดียว50
อ๋อ
อันเนี้ยกล่องละ100 กล่องใหญ่นี่จะเป็นจัมโบ้110อันนี้จะ
เอาตัว 60
อ๋อกล่อง60
ใช่ครับ ทอนแบงค์20ไหม
ลูกจังเอ็ดผักกับผักกับเป็นแนว
60บาทเท่ากับเท่าไหร่วะ
แกะชิมเลย
60บาทเท่ากับ30แม่นเหรอ
ประมาณ
30แม่นเหรอ30,000
ครับ
เราเราซีมก่อน
ไม่ว่าเขาจังไปนั่งแล้วชิมประเดี๋ยวอะไรก็ได้
ไป แล้วเราซื้อๆแล้วจังไปนั่งซิมบัดเดียว
มัน
จ้า กระดูกไก่ก็เป็นกระดูกไก่เลยจ้า
สวัสดีครับ
ถามว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ 40 50
ชิ้นละเท่าไหร่
อันนี้อะไรนะครับ
ชิ้นละ
ชิ้นเท่าไหร่
มันจะเป็นชิ้นละ 6 บาทไง 7 ชิ้น 40 10 ชิ้น 50
อ๋อ เจ็ดชิ้น
เจ็ดนะ
40 บาท
อันนี้เป็นเผือกนะ ทาโร่ ขอบคุณมากครับ
40 บาทเท่ากับ 20,000 กีบ
โอเค ถูกต้อง ตัวหลัง ตัวหลัง
อ้าว ก็
Fried chicken ค่ะ 10 บาทจ้า
เอาขาไก่ 10 บาท 10 บาท ລູກເອົາຈັກຫ້າຊິ້ນພໍ
คี
ບເອົາເລີຍ.
40 บาทค่ะ โอเค เลือกใส่ถาดเลยจ้ะ 10 ชิ้นแถมหนึ่งชิ้นเลยค่ะ รวมกันได้จ้า
ເອົາຫ້າຊິ້ນພໍແລ້ວເລີຍ.
ข้าวเหนียวมีนะจ๊ะ
ข้าวเหนียวบ่
60 บาทเท่ากับเท่าไหร่
จ้า
เท่ากับ
ขอบคุณนะคะ
ຊູຊິชิ้นละ 5 บาท เป็น 40 บาท เท่ากับ 40 บาท
20,000
20,000 กีบ
วาซาบิไหมครับ
นี่ อันนี้คือสิแซ่บ อันนี้ เท่าไหร่ ไม้หนึ่งเท่าไหร่
25ค่ะ
25เอาสอง
เอาไม้เดียวก็ได้แล้ว
สองชิ้น
อันกินหลายละ
เอาไม้เดียว
ใส่กล่องได้เลย
ใส่กล่องเลย
อุ่นไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม้หนึ่งเท่าไหร่
ไม้หนึ่ง 25 บาท
25 บาท
ได้เลย ไม่อุ่นนะ
อุ่นบ่
อุ่นไหม ร้อนไหม
เอาร้อนเลย
ไปหานต่อไปเนาะ
นี่เป็นโดนัทเนื้อหน้าได้
โดนัท
ชิ้นละเท่าไหร่คะ
ชิ้นละเท่าไหร่
กล่องละ 100
100 เท่ากับ 50,000 กีบ
ซื้อโดนัทไปตอนไหนนะ
ซื้อโดนัทไปตอนไหนกัน ซื้อโดนัท โดนัท เอาแบบนี้ 60 บาทเท่ากับ 30,000 กีบ
ไปกินได้ไหม
ไป
เอาผู้ละอัน
ครับ โอ้ สีอะไร โอ้โห ไป
เอา
ถามเจ้าดู
3 หลอด 20 ครับ หลอดเดียว 7 บาท
สองหลอด
สองหลอด ไม่เอาสามหลอด โอเค สีอะไร
เออ เอาสามหลอดเลย 3 หลอด 20
สามหลอด 20 ฟ้า
ซื้อไป เดี๋ยวดูทางอื่นมันเหมือนกัน ป้าเสียบ 130 เอาไหมอ่ะ
สีเขียว
เท่าไหร่ 20 บาท
20 บาทเท่ากับ 10,000 กีบ เอา ตูน
ขายยังไงคะ
ถ้วย 50 ครับ รวมกันเลยนะ รวมกันอย่างเดียวนะ รวมก็ตัวอื่นได้นะ
รวมกันได้บ่ หรือสิรวมได้บ่ รวมอันนี้บ่ รวมกัน 10,000 พอบ่ พอดี